สบายดีสบายดีหันผู้สมสบายดีหันผู้สมที่ก็ลมหักถุงมองก่อนเด้อแล้วก็สบายดีพ่อยญาแม่ยาสบายดีป looking, ่ Hungary, าลุงอยู่ไกลเลยยู่ไกลสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะที่กำลังสมารถหั่นสมส่งซาลาสาสะพื้นพี่น้องมันนี่ซาลากสิภาพี่น้องลงใส่บา know, สพ่น้องเลยมันนี่ก็เป็นวันเข่าขุนซาเด้อมันนี่เด้อซาลาศกำลังสิลงไปตอนนี้กำลังแต่งเครืองแตงคล้องอยู่พี่น้อง กำลังกะเตรียมของเป็นทีเรียบร้อยเลยแหละเาราวกำลังสิลงแต่ว่าคนกับโต๊กลิ้นอยู่พี่น้องเลยโต๊กลิ้นอยู่แหนแอยู่เปียกเปื่อนแห้งพี่น้องปเป็นน้ำกันพี่น้องเช้าเชาเสียลงไปก็นีขนมเชิงส่บาสเลยนี่ขนมเบนติ้นทาเมแล้วใส่ทงไหแเรายันมันเปียกคนแต่สิมีเทียนยาวพี่น้องเทียนยาวเอาลงไปเพิ่นสีแก้บ้าเลยก็ คนสิบะตแล้วก็มีต้นต้นสิลงไปแก่บะพี่น้องบะให้บ้านให้เมืองอยู่เย็นเป็นสุกในไรประเสริฐจากโกาครคภัยไข้เจ็บแบบพี่น้องเลยแบบเป็นนำกันเดอ้อตอนนี้สาวล่าก็ลงมาหอดหวัดเป็นทีเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องนี่อันนี้เกิดิเป็นมือขาวหงซาเดอ้อออกต้นหยาดโยมเต็มหอแจก ตอนนี้ก็กำลังสีกะเกียมเขาพิธีพี่น้องประมาสีบจชาบูแจงเด้อขอโทษขออภัยน้ำลายลาดิได้แล้วใช่ไหมเป็นยังไบ้ได้ได้ได้ตอนนี้สลาวขมุนเขามาถ่ายทั้งในพี่พี่น้องข้างบนมันปวดนะข้างบนมันปวด สาดกะาร,านะระายดหลอสาดนะโลรเถึงป้านงพะโลงที่หอ,อกคนทุ่นลิ้นิกัแล้วจะเรีกวา่าพุ่น้ำหน้าที่เก่าเางยนำพลุเราสาดมาอดนพุ่งที่ทุันเปลี่ยนที่เราเนาะ ก็สิไปปนถุงกองบุญก่อนพี่น้องเนี่เสียงระสีสับส,สนในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอขอ,ขอ,ขอขน้ำลายมน้ำลาแย แม่ออกแม่ต้นเต็มหอเจ๊พี่น้องลูกคันแหวนนะะชายเทาเดินลูกคันแวนค่ะข้าขาวนามพี่น้องออกต้นหยันโยมบ้านสะพื้นฮามือนี้เต็มวัดเต็มฮอแจกอยู่ทั้งหลุมภูกระมีพี่น้องเลยภูเต็มอยู่ทั้งกุฏิภูอันนี้ก็สิเป็น ฮัอ,อ,อบัญชิขึ้นไต่ฮ้อนี่แหละพี่น้องขึ้นเอาน้ำมาถวายวัดถวายให้พระทรงสมาน,นตอนนี้ก็ใกล้ชิเริ่มข่าวพิธีใส่บาตรเลยแหละพี่น้องอยู่เทิงฮอแจกกระเตมฮอแจกเลยพี่น้องเลยทางลุมกับเตมนี่ล่นหอแจกแต่ว่าเวลาใส่บาตรนี่เพิ่งคือชิลงมาใส่อยู่ทางลุมเลยพี่น้อง พราะว่าอยู่ทางเพิงหัวแจ็บโมีมองใส่โบมีมองนังเลยเต็มแทงแต่ว่า,าร้านย่างกต่ละวังเริ่มม่ออกเมาอันชุดดังเลยทั้งทั้งอันดับบ้านเนี่ยอันตรายเลยโบใส่เกลือกับผลาดกินเด็กเกลือแต่สองเถื่าเลยเอากะเด็นคอนเนาะอยู่บ้านยังเทียนอยู่เทีนอนยังบ้าน ตอนนี้ก็กำลังเข้าพิธีไหวพระหลับสินเด้อพี่น้องเด้อที่ิเจ้าาทเจ้าาจ้เมืโพาขาทั้งหลายขออัญเชิัตนงเดลงมาไหวพรหับิในงานสาเขาพรรษาในสถานอารามทนี่ต่อาทั้ายกต้นงในอเทินอ นโมตสะภะคะวะโตะเรนะตะโพตลสัมมาสัมพุทโธกขาวโพธังพคะวันตังอะภิวาเทมิต ดอกไม้ทั้งหลายอันประเสริฐเป็นตน้น yeah. แ i i oh, แยยพิธีใส่บาตรกลาไก่สิจบลงเลยพี่น้องเมื่อนี้ก็เป็นวันปูนธสินเทงเดือนแปดเดินพี่น้องเดิอวันเขาพันษาเดิอทั่วประเทศเดินคุมเงินต้นจำนวนเงินหนึ่งแสนกีบเนาะ เออคุณแสกีบสวยไอ้ไล่ไอ้รัดพ่อเถวโจมแม่เถ่าสางพอให้ได้หับด้วยเชิดซาธุสซาทุให้เกดดวงวิญญาณพ่อแถาเอ้าแม่แถวฟังขอให้ได้หับจะเอาด้วยเชิดซาธุสาธุกพรกันมา สำหรับการตักบารเขาพันษาเมื่อนี่พี่น้องวันสิ้นเพ่งเดือนแปดเป็นวันเขาพันษาก็ใส่บารไปเป็นทีเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องมกกักจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใ้สาลานี่เด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อสิบดิภพัคลิปใหม่ๆจาก่องของเขา ສະບາຍດີ